สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ คาบนี้นะครับจะเป็นคาบวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ของนักเรียนในเทอมที่ 2 แล้วนะครับผม เทอมแรกเนี่ยเราจะจบกันไปในเรื่องของสิทธิพื้นฐานสำหรับเด็ก สิทธิพื้นฐานสำหรับเด็กนี่นะครับจะมีทั้งหมด 4 ประการ ประการแรกก็คือสิทธิในการมีชีวิต หรือการอยู่รอด 2. สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง 3. สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา 4. สิทธิที่จะมีส่วนร่วม สำหรับวันนี้เราจะ เรียนเรื่องอะไรกันไปดูเลยครับ สิ่งที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะครับก็คือการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขก็คือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นครอบครัวระหว่างชุมชนและสังคมไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือที่ทำงานต่างๆการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนี่ก็คือการอยู่ร่วมกันแบบไม่ทะเลาะเบาะแว้งต่างๆนะครับผม การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเนี่ยนะครับเรื่องที่เราจะเรียนกันเนี่ยมี3หัวข้อ 1 ลักษณะของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข 2. ปัญหาและสาเหตุของการเกิดความขัดแย้ง 3. แนวทางการแก้ปัญหาและ ความขัดแย้งอย่างสันตินะครับผมการอยู่ร่วมกันแน่นอนเลยก็จะต้อง เกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างใช่ไหมครับผม พอเกิดปัญหาแล้วเราก็ต้องมาหาแนวทางในการแก้ปัญหานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อแรกกันเลยครับ หัวข้อที่1นะครับลักษณะของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขก็คือการอยู่ร่วมกันโดยที่ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งต่างๆเลยนะครับผมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเนี่ยเราจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับอย่างแรกเลย นักเรียนเนี่ยจะต้องรู้เข้าใจและปฏิบัติ ตามบทบาทหน้าที่ของสมาชิกที่ดีในครอบครัว สังคมชุมชนที่ตนอาศัยอยู่และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศไทยนะครับผม 2. ร่วมกันพัฒนาและแก้ไขปัญหาครอบครัวสังคมและชุมชนไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือชุมชนเนี่ยอาจจะมีปัญหาต่างๆใช่ไหมครับ เราก็จะต้องช่วยกันแก้ปัญหาให้มันดีขึ้นเช่นในชุมชน มี คนเสพยาเสพติดมีคนทะเลาะวิวาทเยอะเราจะแก้ปัญหาอย่างไรดีเราก็มาร่วม กันลงความคิดเห็นแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นนะครับ 3. นำคุณธรรมในการอยู่ร่วมกันมาปฏิบัติใช้อย่างเคร่งครัด 4. การสืบสานศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น 5. ร่วมมืออนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันนี้คือสำคัญมากเลยนะครับ การที่เราร่วมกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้อยู่คู่กับท้องถิ่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลย บางทีในท้องถิ่นเนี่ยนะครับจะมีต้นไม้เฉพาะที่เกิดขึ้นเฉพาะแต่ในท้องถิ่นเรา ถ้านักเรียนไม่อนุรักษ์ไว้เนี่ยมันก็จะสูญหายไปแล้วก็จะไม่มีอะไรที่เป็นจุดเด่นของในท้องถิ่นใช่ไหมครับต่อไปสำคัญที่สุดเลย นักเรียนก็จะต้องรับฟังความคิดเห็นส่วนใหญ่ และใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหานะครับผม ถ้านักเรียนไม่รับฟังความคิดเห็นเลย นักเรียนเอานักเรียนเป็นศูนย์กลางของโลกในการตัดสินปัญหาต่างๆ นักเรียนคิดว่าจะเกิดปัญหาไหมเกิดแน่นอนใช่ไหมครับ ถ้าเรารับฟังความคิดเห็นต่างๆเนี่ยนะครับผม และเอามาคิดวิเคราะห์เนี่ย เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับ ปัญหาและสาเหตุของการเกิดความขัดแย้ง การที่ประชาชนอาศัยอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นชุมชน ครอบครัว ในหมู่บ้านหรืออะไรต่างๆ แม้กระทั่งในห้องเรียนเนี่ย ส่วนมากจะมีปัญหาทั้งนั้นเลย การที่เรามีปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้าง เรามาดูกันเลยครับ 1. การที่เราจะเกิดปัญหาได้เนี่ย อย่างแรกเลย ไม่ยอมรับความคิดเห็น และความเชื่อที่แตกต่างจากตนเอง 2. การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมนี่เป็นการอะไรครับ การเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับ ต่อมา การไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อตกลงกฎหมาย เช่น แย่งกันขึ้นรถ แย่งกัน ลงเรือ แย่งกันต่อแถว คนนี้แซงก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผม ไม่ปฏิบัติตามกฎก็เกิดปัญหาใช่ไหมครับ ต่อมา ไม่ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบ เช่น นักเรียน ไม่ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ไม่กวาด ไม่ทำการบ้าน ใช่ไหมครับ ต่อมา มีอคติหรือ มีความไม่เที่ยงธรรมต่อผู้อื่น ต่อมาการมีค่านิยมที่แตกต่างกัน สุดท้ายเลย ที่ทำให้เกิดปัญหาและความขัดแย้งขึ้นนะครับ ก็คือการกระทำโดยขาดความรู้ความเข้าใจ และไม่นึกถึงผลที่จะเกิด นะครับผม ครับผมในหัวข้อที่2เนี่ยจะมีคำแปลกๆมากมายเลย ครูคิดว่านักเรียนไม่เข้าใจแน่เลย สิ่งที่มีคำแปลกๆอยู่ในนั้นเนี่ยจะมีด้วยกัน4ข้อนะครับ ก็คือ 1 ค่านิยม 2 กฎ 3 ระเบียบ 4 บทบาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำพวกนี้ มันหมายความว่าอะไรได้บ้างนะครับผม อย่างแรกเลย ค่านิยม ค่านิยมเนี่ยคืออะไรครับคือสิ่งที่บุคคลหรือสังคมเนี่ยยึดถือเป็นเครื่องช่วยตัดสินใจและกำหนดการกระทำของคน กฎก็คือข้อกำหนดหรือข้อบัญญัติที่บังคับที่จะต้องปฏิบัติตามนะครับผม 3 ระเบียบคือแบบแผนที่วางไว้เป็นแนวปฏิบัติให้ดำเนินการ 4 บทบาทก็คือการทำตามหน้าที่ที่กำหนดไว้ก็เหมือนเราเนี่ย มีกฎมีระเบียบไว้เรา จะรับบทในช่วงของบทบาทก็คือเอากฎเอาระเบียบมาทำนั่นเองนะครับผม ครับผมหัวข้อที่3หัวข้อสุดท้ายนะครับจะอยู่ในเรื่องของแนวทางการแก้ปัญหาความขัดแย้งด้วยสันติสุข วิธีแก้ปัญหาเนี่ยมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ 1. ปฏิบัติตามกฎกติกาข้อบังคับและกฎหมาย 2. ปฏิบัติตนตามสถานภาพมารยาทสิทธิเสรีภาพหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น 3. เคารพความคิดความเชื่อและการปฏิบัติ ของบุคคลอื่นที่แตกต่าง 4. คิดหรือกระทำสิ่งใดเนี่ยนะครับต้องคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน 5. รับฟังและยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น นะครับผม และก็เคารพความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับผมเพราะเราอยู่ในระบบของประชาธิปไตยใช่ไหมครับยึดถือเสียงข้างมากต่อไป 6 ตัดสินใจโดยใช้เหตุผลและข้อมูล ทุกอย่าง ไม่ใช้ความคิดส่วนตัว 7. ให้บุคคลที่มีส่วนร่วม ได้เสียเข้ามามีส่วนร่วมในทุกๆขั้นตอนเพื่อความเป็นธรรมนะครับผม ถ้าเรามีจิตใจที่เข้มแข็งละอายเกรงกลัวต่อบาปรวมถึงเข้าใจในสิ่งที่แตกต่างของคนอื่นนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยอยู่รวมกันในสังคมได้อย่างสงบสุขครับผมสำหรับคาบนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันในคาบหน้านะครับสวัสดีครับ